รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วยน้ำมือคนที่ไม่คิดฝัน ไม่มีคนที่ดีแสนดี ไม่มีคนที่เคยให้ความผูกพันมีเพียงแค่ฉัน กับชีวิตว่างเปล่า
วันที่ฉัน ทรมานทุกๆนาทีเธออยู่กับชีวิตที่ดีชีวิตฉันมีแต่คำว่าเหงา ค่อยๆรวมเป็นความแค้นใจ ค่อยๆกลายเป็นไฟลุกลามแผดเผาอยู่ในใจฉัน ไม่มีวันหายไป
จะนานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไป
เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำดูเธอปวดร้าวชีวิตพังทลาย
ให้เธอซาบซึ้ง ที่วันหนึ่งเคยทำร้ายใคร ให้รู้ว่าสุดท้ายจะไม่มีใครไม่ใช่กรรม เธอทำลายกันด้วยสิ่งไหน จะทำลายเธอด้วยสิ่งนั้นให้เจ็บเท่ากันเธอจำเอาไว้เธอจำเอาไว้ จะ นานเพียงไหน แค่จะตามเธอไป เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำดูเธอปวดร้าวชีวิตพังทลาย
ให้เธอซาบซึ้งที่วันหนึ่งเคยทำร้ายใคร ให้รู้ว่าสุดท้ายจะไม่มีใครไม่ใช่กรรม
ฉันหนีไปที่ไหน สุดท้ายแล้วกรรมต้องตามทัน
ข่าวดีถึงแฟนๆเงาเสน่หานะคะ ดูละครเสร็จแล้วก็มาร่วมกันตอบคำถามชิงรางวัลลุ้นไปเกาหลีกันค่ะ ใครที่อยากไปเกาหลีติดตามกันให้ดีห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
เชิญร่วมสนุกตอบคำถามจากละครเงาเสน่หา เพียงตอบคำถามว่า พงศธรทำงานบริษัทอะไร พิมพ์ 1 สายการบิน พิมพ์ 2 ประกัน ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4747888 หรือทาง Facebook ช่อง 8 ลุ้นรับฟรี ตั๋วเครื่องบินพร้อมแพ็กเกจทัวร์ประเทศเกาหลีใต้กับนักแสดงนำจำนวน 4 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยิ่งตอบถูกมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก
นิวทรีเอสเซ้นส์เพียง 590 บาท สั่งซื้อโทร 0954406664
คือ มึงเชื่อเรื่องพวกแบบ รักแรกพบปะวะ
ถ้ามันใช่ ยังไงมันก็ต้องเจอ
ฉันชอบคุณจัง
ผมรักคุณคนเดียว
หัวใจคุณเต้นแรงจังเลยนะคะ
มันมีเมียอยู่แล้วนะ
ถึงจะมีก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะ ถ้าวิวชอบจริงๆ วิวก็จะแยก
สวัสดีค่ะ Happy Korea ยินดีต้อนรับค่ะ
ฉันมาพบคุณนิสา
นิสา ฝากด้วยนะคะ
ฉันวิริยา
ฉันจำได้ค่ะ Happy Korea นี้ต้อนรับค่ะ คุณมีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ Happy Korea แต่เกี่ยวกับเธอคนเดียวเท่านั้น
บอสคะบอสคะ ท่าทางเรื่องไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ใช่อะสิตัวเลขซีซั่นนี้ไม่ไหวเลยไม่ดีจริงอะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ
เอาแล้วมันเรื่องอะไร
คิดเหรอ ว่าจะจับเขาไว้ได้
ขอโทษนะคะ ที่นี่ที่ทำงานนะคะ นิสาคุยแต่เรื่องงานไม่คุยเรื่องอื่น โดยเฉพาะ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าเกิดว่า คุณไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Happy Korea ก็ เชิญคุณกลับก่อนก็ได้นะคะ
นี่คุณกล้าไล่ฉันเหรอ หรือว่าทนรับฟังความจริงไม่ได้ ยอมรับมันซะเถอะว่าเธอกับฉันน่ะ ไม่มีอะไรสู้กันได้เลยสักนิดเดียว
แล้ว ทำไมนิสาต้องสู้กับคุณด้วยล่ะคะ นิสาไม่เห็นว่าเรามีอะไรต้องสู้กันเลยอะ คุณไม่มีอะไรเกี่ยวกับนิสาสักอย่าง และนิสาก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคุณเป็นใครอะ
โอ้โห นั่นเขาเป็นถึงทายาทของ Royal Airline เลยนะจะลุยกับเขาจริงเหรอนิสา
แต่นางไม่ได้มาเรื่องงานนะคะบอส
โอ้ยเรื่องอะไรก็ยอมเขาไปเถอะ
เกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยว ในเมื่อคุณพงศธร เป็นคนของฉัน เป็นคนของ Royal Airline
แล้วทำไมคะ
เขาต้องฟังคำสั่งจากฉันคนเดียวเท่านั้น
ก็แค่เรื่องงานนะคะ
แน่ใจเหรอ ว่าแค่เรื่องงาน
ก็ถ้าคุณมืออาชีพพอ คุณก็น่าจะแยกออกนะคะ ระหว่างเรื่องงาน กับเรื่องส่วนตัวนะคะ
แต่คุณแน่ใจเหรอ ว่าฉันกับเขา เกี่ยวข้องกันแค่เรื่องงาน
นิสาเชื่อใจคุณพงศธรค่ะ นิสาเชื่อใจคนรักของนิสา
ถ้าเธอมั่นใจอย่างนั้น ก็ตามใจ ฉันมาก็แค่เตือน ถ้าเธอทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะเจ็บน้อยกว่ายื้อเขาไว้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะเธอ ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว
ค่อยๆเดินนะกิ้งตกบันได
บอสบอสเร็วค่ะเร็วค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ นี่ไม่ธรรมดานะนี่ เป็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้นะ
นิสาแกเป็นไงบ้างไหวป่ะ
ไหวอยู่แล้วนะอย่าไปเสวนาคนแบบนี้บ้าบออะไรก็ไม่รู้แย่งของชาวบ้านเขาแล้วก็ยังจะมาเป่าประกาศให้คนอื่นเขารับรู้อีกคนอะไรหน้าด้านอีก
นี่นิสาแกอย่าไปฟังเขามากนะยังไงอ่ะคุณพงษ์อ่ะเขาก็ไม่เปลี่ยนใจจากแกง่ายๆหรอก
ถูกเราต้องเชื่อมั่นว่าเรามีดีเข้าใจไหมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทายาทร่ำรวยสวยรวยเป๊ะมีโปรไฟล์ดีมาจากไหนเชื่อเถอะ สู้ลิสาของผมไม่ได้หรอกครับ
สวัสดีครับ
คุณพงษ์คะ เที่ยงนี้ทานข้าวด้วยกันไหมคะ พอดีสามีเรื่องอยากคุยกับคุณนะคะ
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเจอกันที่ร้านเลยนะคะ
โอเคครับ
ฮันแน่ มาแอบคุยโทรศัพท์อยู่นี่นี่เอง ฮะ เป็นอะไรปะแก
ก็ ฉันคงต้องคุยกับคุณพงษ์อะแก
นี่บอกนะเรื่องเมื่อกี้
หรือว่าฉันไม่ควรพูดอะแก
เฮ้ย พูดไปเลยแกพูดไปให้หมดเลยนะคุณพงษ์เขาจะได้รู้ว่าชีน่ะบ้าระห่ำแค่ไหนแกน่ะอย่าไปยอมนะ
ดีนะมึงที่ซ่อมทัน ไม่งั้นนะซวยแน่มึง
ไม่งั้นเหรอโดนไล่ออกยกชุดชัวร์
เออดิ
เออ สงสัยเครื่องบินจะเสียนี่คนจะเสียด้วยว่ะเฮ้ยแต่ต้องไปซ่อมว่ะถ้าทางการจะหนักว่ะเฮ้ย
พี่บ้า
แกสิบ้า ฮะ นี่ เป็นอะไรต้องมาแต่งหน้าทำผมจะเด้งเลยเนี่ยฮะเป็นอะไรมากวะเนี่ยผีเข้าเหรอ
ไอ้ไว
แกดูมันดิ ตลกชะมัดเลยดู เป็นบ้าเหรอฮะ ถามจริง เป็นไรเนี่ยเป็นไร ฮะแพ้ยาเหรอ โอ้โห โอ้ย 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 เฮ้ยนี่มันเป็นบ้าอะไรวะฮะ พูดแค่นี้มันต้องเตะด้วยเว้ย สงสัยถ้าจะบ้าวะ อุ้ย นี่ เป็นหมันปะวะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพงษ์ค่ะ เที่ยงนี้ทานอะไรดีคะ เดี๋ยวออยจะได้รีบสั่งให้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคิวจะยาวค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับออนไม่เป็นไรหรอกพอดีว่าเที่ยงนี้ผมจะออกไปทานข้าวข้างนอก
อ๋อ ได้ค่ะ
ฉันไปด้วยคนนะคะ
คุณวิริยาจะไปทานข้าวกับผมแล้วครับ
ค่ะ ไม่ได้เหรอคะ ทานข้าวไป คุยงานไป บ่ายนี้เราก็มีประชุมด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ เราจะได้เตรียมพร้อมไปเลย ไม่ดีเหรอคะ ชีวิตคุณน่ะ มันดูง่ายดีนะคะ
ยิ่งของบางอย่างถ้าเกิดว่าได้มาแล้ว ก็ต้องคอยดูแลให้ดี ไม่ให้ใครมาขโมยไป
นิวทรีเอสเซ้นส์เพียง 590 บาท สั่งซื้อโทร 0954406664
จะนานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไปเหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำ